ไม่มีฉันในถนนเส้นนั้นอีกต่อไป เหลือแค่ผู้ชี้ทางเส้นนั้น ว่างตลอดสาย น้อยผู้คนเดิน สิ้นสุดปลายทาง รองเท้าไม่มีผู้สวมใส่ อาสนะไม่มีผู้นั่ง ถุงย่ามไม่มีผู้แบก ไม้เท้าที่ค้ำชู ก็วางนอนกลิ้งนิ่งสนิทอยู่กับดินนั่นนั่นเอง หากผู้ใดพบเจอ หยิบไม้เท้านั่น ช่วยประคองก้าวย่างต่อไป สุดท้าย เขาก็ทิ้งไม้เท้านั้นไว้ ที่นั่นนั่นเอง ก็ไม่รู้ว่าอีกนานแสนนาน อีกเท่าไหร่ ผู้เดินกระโผลกกระเพลก เจ็บแข้งเจ็บขา เจ็บตีน ในการก้าวย่าง จะมองเห็นหยิบไม้เท้านั่น ประคองตน ไปให้ถึงที่สุด ปลายทาง สิ้นสุดสุดสิ้น ขอบเขต อาณาเขต ทิ้งไม้เท้าอยู่ไว้ เหมือนเดิม สิ้นสุด การเดินทาง ไร้ผู้คนเดินทาง ถนนก็ยัง คงยังว่างเปล่าอยู่เช่นเดิมนั่นเอง เงียบสงัด ทอด ช่วงยาว เพื่อรองรับ ผู้เดินทาง ที่จะปรากฏขึ้น ในถนนเส้นนั้นอีก สุดท้าย ก็ไปจาก จากถนนนั่น ไม่มีแม้กระทั่ง การหมอบกราบหันกลับ แนบสนิท น้อมลง ก้มหัว แบมือวาง กราบองคุณแห่งถนน ผู้พบหนทาง ย่อมไม่คืนกลับมาเดินซ้ำ จะมาย่ำเหยียบซ้ำๆมาหาทางกันอีกหรือ ก็มีหรือกันต่อไป มีหรือไม่ล่ะ อืม มีหรือไม่ ไร้ผู้คนเดินทาง ไร้ถนนซึ่งเป็นถนน พ้นสมมุติ วิมุตติเกลี้ยง ถนนก็ไม่ได้ติดคนเดิน คนเดินก็ไม่ได้ติดถนน ถนนก็อยู่กับที่ แต่คนต่างหากเล่า เคลื่อนที่ไป จนพ้นคน พ้นคนใน พ้นคนในคนนั้น คน คนไหนอ่ะกับคนนี้นี่แหละ เอานิ้วชี้กับชี้ที่ตนน่ะคนนี้นี่แหละ ไม่ต้องไปชี้คนโน้น ถนนนะเขาตายจากความเป็นถนน ไอ้คนที่เดินไปบนถนนน่ะ ถ้ามันเดินย่างก้าวแบบตายทิ้งจากกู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 ทุกก้าวไปจนสิ้นกู มันจะไม่มีก้าวเหลือเลย มันจะคาถนนช่วงไหนก็ช่างพระถนนนั่นก็ตาย ไอ้คนที่ล้มฟาดลงไปก็ตาย ตายชนิดที่ไม่ต้องมากลับฟื้นเดินต่อ นั่นตายสนิทหายเกลี้ยง
จะบอกอย่างไร ให้เธอเข้าใจ ว่าโลกนี้มีอะไร อีกมากมาย ให้ลืมมาเรื่องราว ที่มันยังฝังใจ ปล่อยไป ให้มันผ่านเลย หากเก็บเอาความ ช้ำตรง เก็บความคืนขม ใครเล่าเขาจะรู้ ให้ลืมมาเรื่องราว หาใครดูสักคน ปลอบโยน ด้วยรักที่ จริงใจ ฉัน ก็เคยเป็นเช่นเธอ ที่เคยเจอเจอกับเรื่องเลวร้าย คงต้องมี เรื่องราวอีกมากมาย สีสันหลากหลายความหมายรักต่างกัน จะบอกอย่างไร ให้เธอเข้าใจ ว่าโลกนี้มีอะไร อีกมากมาย ให้ลืมมาเรื่องเรา ที่มันยังฝังใจ ปล่อยไป ให้มัน ผ่านเลย